เพื่อนๆจ้ามื้อนี้เฮามาเบิ่งอันนี้เห็ดกันจ้ามื้อนี้ หนูไปเอาเห็ดนางฟ้าภูฐานมาจ้ะพี่น้อง100ก้อนจ้ะพี่น้องก้อนละ10 บาทจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตอนเฮาแกะปากนะจ้ะพี่น้องเนาะแกะปาก มาจ้ะเพื่อนๆหลังจากที่เฮาเอาก้อนเห็ดมาเฮาสิเปิดปากเห็ดนะจ๊ะเนาะเฮาก็จะเอา แอลกอฮอล์นี่ฉีด ใส่ช้อนจ้ะเพื่อว่าเขาว่าบ่ให้มันมีเชื้อราว่าพี่น้อง แล้วก็เอาสำลีเช็ดจ้ะ เช็ดกันเนาะเพิ่นว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้มันสิ เชื้อราจ้ะพี่น้องเพราะว่าเห็ดเพิ่นอันนี้อยู่แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาแกะข้าวฟ่างออกจากหม้องพี่น้องแกะออก แกะออกให้เบิดจ้ะพี่น้อง นะจ้ะ ออกเบิดแล้วจ้ะ แต่ตอนเลี้ยงเฮาสิมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้องที่เลี้ยงแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าหนูสิเลี้ยงให้เบิ่งบ่มีไผถ่ายให้แล้วก็ถ่ายเองจ้ะอีกอย่างหนึ่งหนูย่างบ่ได้จ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือ รถประจำตำแหน่งหนูจ้ะพี่น้อง ถ้าจะไปข้างนอกหรือว่าจั่งใดก็แฟนก็สิเข็นให้จ้ะพี่น้องเพราะว่าหนูย่างบ่ได้ประสบอุบัติเหตุจ้ะพี่น้องเอ้ย ย่างบ่ได้จ้ะปีกว่าแล้วจ้ะก็นั่งอยู่แบบนี้ล่ะ เวลาถ่ายคลิปก็ถ่ายเองจ้ะ ถ่ายเองตัดต่อเองอาจสิบ่ ทันดีปานใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่จ้าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่จ้า อาจารย์มาอันนี้กันมาแกะข้าวฟ่างกันก่อนจ้ะพี่น้อง แกะออก ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องฝนก็สิตก เพิ่นเฮ็ดจุกมาแบบนี้เนาะเฮาก็ดึงหัวมันออกจ้ะพี่น้องดึง นี่ออกจ้ะ แล้วก็สิมีจุกอันนี้เหมือนคล้ายๆสำลีจ้ะพี่น้องมันบ่แม่นคือหยังเอิ้นว่าหยัง แล้วดึงออก ดึงออกมาแล้วก็สิมีข้าวฟ่างอยู่นี่ก็แกะข้าวฟ่างออกจ้ะพี่น้อง แกะจนเห็นข้างในจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง หนูรับมาก้อนละ 10 บาทจ้ะ หนูเอามา 100 ก้อนจ้ะพี่น้อง รับมา 100 ก้อนก็เอามาลองมาก่อนนะจ๊ะเนาะ ถ้ามันดีก็สิ ถ้ามันออกดีหรือจั่งใด ก็สิเฮ็ดโรง ก็สิเฮ็ดโรงเฮ็ดอย่างดีเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาก็ขายของตลาดนัดอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากลองเบิ่งจ้ะ อันนี้เฮ็ดแบบชั่วคราวหน่อยๆ ไปก่อนจ้ะ ลองเบิ่ง ฝนแบบครึ้มอยู่จ้ะพี่น้อง ครึ้มตั้งแต่เที่ยงวันแล้วจ้ะ ครึ้มแล้วก็บ่มีลม บ่มีลมเหมือน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งตอนวางแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฉีดน้ำ แล้วก็เอาผ้าคลุมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยมาเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ มาจ้ะ เฮาจะมาฉีดกันพี่น้อง โอ้ย
โอ้โห ฉีดเน้นๆ ดิ
นิดเดียวว่างั้น ฉีดอย่างนี้จ้ะพี่น้อง ฉีดหน่อยนึงค่ะพี่น้อง นิดเดียว จ้า ฉีดส่ำนี้ละจ้ะ แล้วเฮาสิเอาน้ำมารดจ้ะพี่น้อง รดให้มันเปียก แล้วพี่น้อง เฮาสิเอาน้ำราดจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้รดน้ำแบบนี้จ้ะ รดสองข้างเลยจ้ะ เพราะว่าเฮามีสองข้าง รดให้มันชุ่มจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ให้มันแคบไว้ มันฮ้อนๆ จ้ะ เนี่ย นี่จ้ะเพื่อนๆ เฮาก็เอาผ้าเช็ดตัวที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็ไปชุบน้ำจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็มาคลุมไว้จั่งซี้ ถ้าเฮาสิรดมื้อหน้า เฮาก็บ่ต้องเอาผ้าออกเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็รดมันเลย ให้มันมีความชื้นนะจ้ะพี่น้อง ก็ส่ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิปิดจ้ะ ปิดไว้ บ่ให้โดนลมโดนแสงแดดหลายค่ะ ปิดจ้ะ แบบว่าเฮ็ดน้อยๆ จ้ะพี่น้อง ทดลองมาก่อนจ้ะ ส่ำนี่ล่ะจ้า แล้วส่ำนี่จ้ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ นี่จ้ะ หลังจากที่เฮาคลุมแล้วจ้ะพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้ น้อยๆ จ้ะ เฮ็ดแบบครัวเรือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่ำนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดไปกินเองอะจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ เฮ็ดง่ายๆ มันเฮ็ดให้จ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า